สอนรับของฟรี สอง ชิ้นจากแมป Luobu Mystery Box Hunt เงื่อนไขของการรับของฟรี คือเราจะต้องตามหาไอเทมพวกนี้มาให้ครบ ยี่สิบ อัน จึงจะนำไปแลกของค่ะ ให้ทุกคนกดมาที่ตรงนี้ก่อนค่ะ มันจะมีรูปล็อกกับรูปแว่นขยายนะคะ รูปแว่นขยายเนี่ย ถ้าเรากดไปแล้ว มันจะบอกสถานที่ที่ของชิ้นนี้อยู่ค่ะ แต่รูปล็อกเนี่ย มันจะบอกว่าต้องรอให้เพื่อนส่งข้อมูลมาก่อนนะคะ ซึ่งการที่จะมีคนส่งข้อมูลมาหาเราได้ เราจะต้องเป็นเพื่อนกันในแมปก่อนค่ะ นี่เลยนะคะ แอดไปเลยค่ะ เราจะต้องรอจนกว่าเพื่อนจะส่งข้อมูลมาให้เรานะคะ และเราก็สามารถส่งข้อมูลในเทมที่เรามีไปให้เพื่อนได้ด้วยนะคะ โดยการกดที่ตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ส่งไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ในระหว่างที่เราจะรอเพื่อนส่งข้อมูลมาให้เราเนี่ย เราจะไปตามล่าหาเจ้ากล่องปริศนากันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้อยู่ตรงนี้เราก็ไปตามที่มันบอกเลยค่ะ นี่เลยนะคะ กดเลย นี่เลยค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ ของหนึ่งชิ้น ตอนนี้ก็มีเพื่อนส่งข้อมูลมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สามารถเปิดข้อมูลดูได้ในนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะหาของให้ครบ ยี่สิบ ชิ้นก่อนนะคะ แล้วก็จะไปปลดล็อกกันค่ะ ตอนนี้เราหาของครบทั้ง ยี่สิบ ชิ้นแล้วนะคะทุกคน ให้เราขี่ไม้กวาดมาที่รั้วตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ให้เราคว่ำหน้าลงแบบนี้เลย ใช้เจ้าไดโนเสาร์อันนี้ค่ะ มันจะบั๊กเรามาอยู่ที่นอกรั้วแบบนี้นะคะ บินตามเรามาเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน แลกเลยนะคะ กดไปให้หมดเลยค่ะ ตัวละครมันจะให้เราเลือกนะคะ ว่าจะเอาตัวผู้หญิงหรือตัวผู้ชาย เราสามารถเลือกได้แค่อย่างเดียวเท่านั้น เราจะเลือกตัวผู้หญิงค่ะ นี่เลยได้มาครบแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ มันจะแยกชิ้นมาแบบนี้เลยนะคะ จะมีดอกไม้บนหัวแบบนี้ด้วย นี่เลยค่ะ ที่เราชอบที่สุดก็จะเป็นเจ้าดาวอันนี้นะคะ แล้วก็เจ้าดอกไม้นี้ มันน่ารักดีนะ แล้วมันก็สามารถเอาไปแต่งตัวกับอย่างอื่นได้ด้วย ทุกคนชอบอันไหนกันบ้างเอ่ย